สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับได้กล่าวว่าตอนนี้รัสเซียนั้นยังไม่มีเงื่อนไขที่จะกลับมาเจรจากับญี่ปุ่นเกี่ยวกับสนธิสัญญาสันติภาพหลังสงครามโลกครั้งที่2โดยกล่าวโทษว่าญี่ปุ่นนั้นทำลายความสัมพันธวิภาคีด้วยการสนับสนุนยูเครนระหว่างการประชุมกับตัวแทนผู้สื่อข่าวต่างประเทศในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนั้นผู้นำของรัสเซียได้กล่าวว่ารัสเซียไม่ได้ปฏิเสธที่จะร่วมเจรจาดังกล่าวแต่หากจะเกิดขึ้นได้ขึ้นอยู่กับญี่ปุ่นนั้นจำเป็นต้องเปลี่ยนจุดยืนในเรื่องสงครามยูเครน ญี่ปุ่นทำไปทุกอย่างแล้วโดยการเจรจาทวิภาคีเกือบทั้งหมดหยุดชะงักนับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเต็มรูปแบบเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ในเดือนมีนาคมปีเดียวกันนั้นรัสเซียได้ประกาศระงับการเจรจาสนธิสัญญาสันติภาพกับญี่ปุ่นโดยวิพากษ์วิจารณ์ว่าญี่ปุ่นนั้นไม่เป็นมิตรที่ไปร่วมกับสหรัฐอเมริกาและประเทศตะวันตกอื่นๆบังคับใช้มาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียเกี่ยวกับเหตุการณ์ปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนระหว่างการประชุมกับตัวแทนสื่อมวลชนนอกรอบการประชุมเศรษฐกิจระหว่างประเทศที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กปูตินยังกล่าวอีกว่าเขาจะไม่ขัดข้องกับการไปเยือนเกาะนอกฮอกไกโดของญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นนั้นอ้างสิทธิ์โดยย้ำว่าเกาะเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนรัสเซียปูตินกล่าวด้วยว่าการไปเยือนหมู่เกาะเหล่านี้จะก่อความเสียหายให้ความสัมพันธวิภาคีน้อยกว่าการที่ญี่ปุ่นนั้นเข้าร่วมกับสหรัฐและประเทศในยุโรปในความพยายามที่จะนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์ให้กับรัสเซีย อย่างไรก็ตามเขาตั้งข้อสังเกตว่าไม่มีแผนที่เขาจะไปเยือนเกาะเหล่านี้ในทันทีซึ่งบ่งชี้ว่าเขายุ่งอยู่กับเรื่องอื่นญี่ปุ่นและรัสเซียนั้นขัดแย้งเรื่องอำนาจอธิปไตยของเกาะทั้ง4เกาะที่ถูกสหภาพโซเวียตยึดครองภายหลังการยอมจำนนของญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่2เมื่อวันที่15สิงหาคม 2488 ข้อพิพาทเกี่ยวกับเกาะเอโตโฟกุคุนาชิริและชิโกตันรวมถึงเกาะฮาโปไมซึ่งเป็นที่รู้จักกันในญี่ปุ่นชื่อดินแดนทางตอนเหนือและในรัสเซียใช้ชื่อหมู่เกาะคูริลทางตอนใต้ทำให้ทั้งสองประเทศไม่สามารถลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพหลังสงครามกันได้การประชุมที่ใช้เวลานานประมาณ3ชั่วโมงเต็มไปด้วยคำถามเกี่ยวกับการที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนปูตินเตือนว่าการตัดสินใจล่าสุดโดยสมาชิกนาโต้ที่อนุญาตให้ยูเครนโจมตีดินแดนรัสเซียด้วยอาวุธที่พวกเขาจัดหามาอาจทำให้สถานการณ์นั้นบานปลายมากยิ่งขึ้นปูตินกล่าวต่อหน้านักข่าวจากสื่อตะวันตกรายใหญ่รวมถึง The Associated Press Reuters สำนักข่าว DPA ของเยอรมนีและเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นรัสเซียสามารถใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้ซึ่งปูตินย้ำในเรื่องนี้นะครับเมื่อกล่าวถึงหลักการด้านนิวเคลียร์ของรัสเซียปูตินก็บอกว่าจะอนุญาตให้ใช้อาวุธดังกล่าวเพื่อตอบสนองต่อการกระทำที่คุกคามอธิปไตยหรือว่าบูรณภาพแห่งดินแดนของรัสเซียเท่านั้นเขาเรียกร้องให้สหรัฐและประเทศในยุโรปหยุดส่งอาวุธให้กับยูเครนขณะเดียวกันนั้นก็อ้างว่าจำนวนผู้เสียชีวิตในสมรภูมิรบของยูเครนนั้นสูงกว่าประเทศของเขาถึง5เท่าด้วยกันโดยทางด้านปูตินนั้นบอกว่าเวลานี้ยูเครนนั้นสูญเสียทหารเดือนหนึ่งประมาณ 50,000 คนด้วยกัน สำหรับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือ ปูตินเน้นย้ำว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน และรัสเซียนั้นจะยังคงพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป ไม่ว่าคนอื่นๆจะคิดเห็นอย่างไรก็ตาม เกาหลีเหนือได้จัดหาขีปนาวุธและอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับกองกำลังรัสเซียที่สู้รบในยูเครน ตามการระบุของเจ้าหน้าที่สหรัฐ และเจ้าหน้าที่ตะวันตกอื่นๆ ที่เชื่อว่าเกาหลีเหนือนั้นกำลังรับเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงจากรัสเซียเป็นการตอบแทนเช่นเดียวกัน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ ปูตินแนะนำว่าปัญหานี้ไม่น่าจะได้รับการแก้ไข ตราบใดก็ตามที่เกาหลีเหนือรู้สึกว่ากำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากโลกภายนอก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ